นี้เราต้องขอขอบคุณนะครับศิลปินจาก AF นะครับที่มาร่วมกันสร้างความสนุกสนานแล้วก็ร่วมกันทำบุญด้วย เอาแต่เสียงแหบนะสิ
โอ้โห
ชอบเพลงของน้อง Nat เหรอครับ
น้องซานี่นี่นั่ง
ชอบเพลงของซานิเหมือนกันครับ
กรี๊ดแบบว่าไม่ธรรมดาเลยอ่ะ
ทำไมครับ
โอ้โหกรี๊ดเหมือนซิมโมโห
เมื่อกี้จริงๆแล้วน้องซานีก็จะประมูลเสื้อของน้อง Nat เหมือนกันนะกลัวแฟนคลับว่า
ทำอะไร
ก็อยากได้เหมือนกัน ตอนนี้ก็อยากได้เหมือนกันอะไรอย่างนี้
ครับ
ช่วง เราต้องขอบคุณนะครับศิลปินจาก AF แล้วก็อยากจะให้ฝากถึงงานในครั้งนี้ด้วยนะครับแต่ละคนแต่มาเริ่มที่น้องกรีนก่อนละกัน
ครับผม
ค่ะก็
เชิญชวนให้มาช้อปปิ้ง
ใช่ค่ะ ก็ใครที่ยังไม่ได้ช้อปปิ้งนะคะก็อยากให้ลองมาเลือกซื้อสินค้าดูนะคะว่าสินค้าทุกสินค้าต้องบอกว่ามีคุณภาพจริงๆ แล้วก็บางชิ้นเนี่ยยังไม่ได้ใช้ด้วยบางครั้งคือเขาเก็บเอาไว้แล้วก็ไม่รู้จะเอามาใช้อะไรก็เลยเอามาขาย แล้วก็เหมือนเอามาได้มาใช้ต่อใช้ซ้ำด้วยค่ะ แล้วก็เป็นการแบบประหยัดอีกทางหนึ่งแล้วก็เรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรใช้
Reuse ใช้น้อย
น้อยใช้ซ้ำนำกลับมาใช้ใหม่นะคะ
ใช้ใหม่นะครับผม
นะครับ
แหมพูดซะจบเลย
ค่ะ
จบที่กินได้ไหม
ไม่มีสัก
ยังไม่จบค่ะยังไม่จบ
ค่ะของสำหรับของหนูค่ะ
ค่ะ
ครับ
คนที่ชอบแบบของที่มีเอกลักษณ์มีอย่างเดียวมีชิ้นเดียวต้องมาดูที่งานนี้
เหรอ มีเอามา
มีค่ะมีเอามา
เหรอ
ค่ะ
ขายไปแล้วมั้งตั้งแต่วันแรก
โอ้ยังไม่หมดราวเลยค่ะช่วยไปดูหน่อยค่ะ
ของน้องซานีมีกี่ชิ้นนะ
ประมาณเดี๋ยวนะคะ
แล้วเขาบอกหมดแล้ว
จะบอกว่า
ชิ้นเดียวค่ะ
แล้วจะนับทำไมล่ะ
เยอะเยอะเอามาเยอะค่ะประมาณ 20-30 ชิ้นค่ะ
สำหรับกระเป๋าน้องซาลีอาจจะมีคนประมูลไปแล้วแต่เสื้อผ้าตรงนั้นไปจับจ่ายซื้อของได้เลย
ค่ะ ไปจับจ่ายใช้สอยได้ค่ะอยู่ตรงนั้นนะคะแล้วก็ถ้าเกิดใครชอบแบบสไตล์แบบเสื้อยืดเป็นสกรีนอะไรเงี้ย
มีอะไรที่เป็นไฮไลท์อยากจะแบบว่าให้รีบเอาไปเดี๋ยวนี้เลยอันนี้
ช่วยเอาเสื้อกล้ามไปค่ะเสื้อ
ทำไมครับ
เพราะว่าหนูไม่ได้ใส่เลย
เป็นของใหม่
ไม่ใหม่เป็นของใหม่ทุกคนจะได้นำกลับไปใช้
มันคิด
เป็นของเก่าแล้วเดี๋ยวเอากลับมาขายหนูเพราะหนูชอบมือสอง
ให้เขาไปใส่ก่อน
ใส่ก่อนแล้วเอากลับมาให้หนูใหม่ ทำไมวะ
ทำบุญไงเดี๋ยวพี่ซื้อสัก300เดี๋ยวพี่มาขายหนู500นะโอเคตกลง
ได้ ค่ะ ค่ะได้
บนชอบ
ต่อที่พี่นัทเลยแล้วกัน
ครับเชิญครับนัทครับ
ครับก็ขอบคุณทีวีทันเดอร์นะครับขอบคุณทีมงานทุกคนที่ชวน Nat แล้วก็น้องๆมาเป็นส่วนหนึ่งในงานวันนี้นะครับ Nat มีโอกาสได้ร่วมงานนี้2 ปีแล้ว
ครับ
ก็รู้สึกดีใจนะครับที่ได้มาร่วมทำบุญกับทุกๆคนนะครับ แล้วก็จะบอกว่ายังมีของเหลืออีกเยอะมากนะครับ ไม่จำเป็นต้องร่วมทำงานทำบุญกับแค่เรา3คนก็ได้นะครับยังสามารถทำบุญได้กับอีกคนมากมายที่เขาเอาของมาร่วมประมูลในวันนี้นะครับและยังไงก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับชีวิตทุกคนที่ร่วมทำบุญด้วยกันในงานนี้นะครับ
ครับผมขอเสียงปรบมือครั
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
บ ขอบคุณครับน้อง Nat น้องซันนี่น้องกรีนนะครับ
ขอบคุณครับ
อัดกรี๊ดอีกสักทีเอา
โอเค ให้ทั้งสามท่านเนี่ย พอแล้วครับพอแล้วนะ ทั้งสามท่านเนี่ยให้ทั้งสามท่านฝากผลงานนะครับน้องกรีนน้อง Nat น้องซันนี่นะครับผม
ค่ะ
เอ๊ะ
อะไร
ไม่ผม ตลอดนี่น้องกรีนเนี่ย
ถ้าอยู่ข้างได้ยินเลยดังก๊อกนะครับผม
ค่ะ
นี่ไม่เป็นไรป่ะเนี่ย
ห่วงฟันสิคะห่วงฟัน
ก็ฝากซิทคอมนะคะเรื่องสลัดสดคอมพานีนะคะพี่โจก็เคยเป็นแขกรับเชิญมาเล่นแล้วนะคะก็
ใช่ครับ ครับเล่นเป็นพระเอกครับ
ค่ะค่ะ
ครับ ต้องกรีน
ก็เป็นซิทคอมสนุกสนุกอารมณ์ดีนะคะก็อยากให้ติดตามนะคะวันอาทิตย์บ่าย 2ช่อง 9นะคะของดีทันเดอร์นี่แหละค่ะ
น้องซันนี่ครับ
สลัดสดค่ะตอนนี้ฝากอัลบั้ม The Winner ค่ะแล้วก็คอนเสิร์ตเพิ่งจบไปค่ะแล้วก็ฝากรายการ
ครับ
Buddy VJ นะ
มีแฟนรายการเยอะนะเนี่ย
แล้วก็ตอนนี้กำลังจะทำเรื่องนำเสนอทีวีทันเดอร์ค่ะเรื่องจิกหัวขึ้นมาขำ ไม่รู้เขาจะรับหรือเปล่า
ขอให้ผ่านขอให้ผ่าน
จิกหัวขึ้นมาขับ
จิกหัวขึ้นมา
แสดงโดยแฟนคลับ
ค่ะเต็มๆเลยค่ะจิกหัวตอนนี้ขึ้นมาขำ
อะไรครับน้อง Nat ครับ
ครับนะก็เมื่อกี้ก็ขายไปแล้วนะครับฝากหนังสือมองทุกอย่างจากทุกมุมเป็นพ็อกเก็ตบุ๊กเล่มแรกในชีวิตด้วยนะครับแล้วก็เพลงซิงเกิลไม่พรุ่งนี้ที่เพิ่งออกไปแล้วก็เร็วๆนี้จะมีซิงเกิลใหม่ตามมาซันนี่ก็เช่นกันนะครับแล้วก็ น้องกรีนด้วยน้องกรีนจะมีคอนเสิร์ตเมื่อกี้ไม่เห็นเขาพูด ใช่ป่ะ
น้องกินรู้เรื่องไหมคะ เดี๋ยวมันโขกเดี๋ยวมันโขกมัน
ใช่ค่ะอ๋อ
แล้ว
น้องกินครับ น้องกินครับ
ชื่อเปลี่ยนจากกรีนเป็นโก้ดีไหม โอ้โห
ให้ฝากหน่อยแล้วกัน
เป็นค่ะ
กินมากแล้วแบเบอร์มาจะช่วยได้ตรงนี้
ขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไรครับ
ค่ะ อ่ากินหรือเปล่าคะแบ
อะไรนะพี่กินซุปไก่แต่พี่กินซุปไก่พี่กินซุปไก่เป็นก้อน
นี่ ชวนเขาคุยเดี๋ยวเขาก็ลืม
อ๋อ คอนเสิร์ต Single Lady ค่ะซึ่งจะมีผู้หญิงหลายๆคนนะคะมาลงในซิงเกิล Single Lady แล้วก็จะมี Young Bachelor ด้วยค่ะ
ใช่ครับ ครับตุลานี้นะครับ
ค่ะ ตุลานี้ค่ะรูปแบบคอนเสิร์ตนี่ก็น่าสนใจ
เป็น น้องๆ AF หล่อสวยกันหลายคนมีความสามารถฝากด้วยนะครับฝากด้วย
ครับขอเสียงปรบมือครับ
ขอบคุณสักครั้งครับขอบคุณทุกท่านนะครับผม
ครับ
แหมงานสนุกคลึกครื้นขนาดนี้
คึกคืนครับ
ถ้าผมเป็นคนที่อยู่ในนี้ผมไม่อยากออกไปไหนเลยนะไม่อยากกินไม่อยากอะไรทั้งสิ้นเลย
ทำบุญทั้งหมดนะครับแล้วเป็นรองเท้าที่เราจะหาในตลาดข้างนอกไม่ได้เพราะยังไม่ได้เปิดตลาดเลยมาขายที่นี่เป็นที่แรก
ใส่ประเดิมเลย
ใช่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าอยากได้รองเท้าของ Merchandise นะครับช้อปปิ้งมาเลยนะครับแล้วยังมีใจดีครับทาง Merchandise ใจดีมากนำรองเท้ามาให้เรา 1,490 บาทนะครับขอบคุณครับบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดครับ
สีด้วยนะถ้าเขาว่าตรงนี้เอาอะไรผมก็เคยร่วมงานกับเขาพี่สามารถ
บางทีเขาพม่ามาทำกระโปรง
จริงหรือเปล่าเดินลากมาจากหลักสี่เลยนะครับผม
นี่แหละวิศิกีฬานะครับเขาเป็นนักออกแบบจบมาโดยเฉพาะเรื่องของการออกแบบเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูไอเดียของเขาเราอาจจะได้ไอเดียดีๆไปทำสำหรับตัวเราเองด้วยแล้วไปเล่นเกมด้วยใช่ไหม
เราจะมีเล่นเกมอีกครับทุกท่านที่อยู่ตรงนี้อย่าเพิ่งลุกหนีกันไปไหนนะครับผมจะมีความสนุกนะครับเจอเพลงนะเกมร่วมสนุกกันนะครับผม